ยาเทวตาสันติ วิหาร วาสินีทูเป คัตเลภูทิ เคเลตะหิงตะหิงตาธัมมัตทาเนนะภวันเต ปูชิตาโสทิงกะ โลนเตทะ วิหารมัชเช เย เทราจะมัชฌานะวกา จะภิกโข ขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะ เทสานิ ขมาจะอิสลาสัปปา นะภูตาสุขิตาภวันตุเตจลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสัง เตชะชาตาอัฏฐวุป ปาติตา นินยานิกังธัมมะ วะลังปะจิตจเตสัพเพ ปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขจัง ธาตุจิยังสตังธัมโมธัมมัทธ ลาจะอุป คะลาสังโฆโหตุสักขัง มัคโควะอัต ทายะจะหิตายะจะอัมหิรักขันตุสัม ธัมโมสัพเพปิธัมมจา ริโนมุตถิง สัมมาภุเยยะ ยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสัน นะ โหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทานังปะ วิจันโตกาเล เทโวปวัสสันตุ วุธิภาวายะสัตตานัง สถิทิทังเนตุเม ทะเนง มาตาปิตาจะอัจฉ ละชังนัต นิจจัง รักขันติบุตติกัง เอวังธัมเมราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกทุกขาป ยัมปัตตาจะนิพพายา โสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอ ตาวตาจะอัมเหหิสัม พะตังปุญญสัม ปะทัง สัพเพเท วา นุโมทันตุสัพพสัมปัตตติ สิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพเทวตา ภาวนาภินารัตตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตา คตา สัพเพพุทธา พะลัปปตา จัจเจกานัสสะยังพะลัง อะระหันตานัจจะเทเตเชนะละคัน พันธานิสัพพโส โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสุทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทิโหตุนิรันตรังด้วยเดชอานุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วย การสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและ พระคาถาเหล่านี้ขอความสุข สวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและ ทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาบุญ <coughs> ในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตา เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่ง พระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ